น้อมเกล้าประจงจกนบเกศรี พระบรมราชินีศรีสยาม น้ำพระทัยพระเมตตาสง่างาม ทั่วเขตคามปกประชาพระบารมี พระสถิตเป็นมิ่งขวัญประชาราษฎร์ ทุกรอยบาทเคียงองค์พระทรงศรี เสียงแซ่ซ้องสนองคุณบุญบารมี ทั่วธานีศรีสง่าประชาไทย สุภมงคลเฉลิมพระชนมพรรษา พระทรงปราดพระโรคาพลาธิสัย เชิญไตรรัตน์มิ่งมงคลดลอำไพ ถวายพระพรชัยขอพระองค์ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมข้าพระพุทธเจ้า นายโสภณ ทองดี อธิบดีกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่ง พร้อมด้วยผู้บริหาร ข้าราชการ และเจ้าหน้าที่ กรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่ง กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม